ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ในเกม Strongman Simulator นะครับผม โอเค ก็เป็นเกมแนวSimulator เหมือนเดิมนะเก็บนู่นเก็บนี่เพื่อเพิ่มอัปเกรดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คืออย่างตัวเนี้ย น่าจะเห็นจากรูปปกแล้วนะครับ ก็เป็นการ ตามปกตามชื่อนะครับ เป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายนะครับ แล้วก็ไปอัพนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมาลองดูวิธีเล่นคร่าวๆเบื้องต้นกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะ ให้เริ่มจากการหลังจากเปิดเข้าเกมมานะครับ ก็คือเราเนี่ยก็จะเป็นพ่อหนุ่มผอมบางนะครับก็จะผอมบางกว่านี้นะผอมบางกว่านี้ อันนี้พี่เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้นะก็เริ่มแรกเลยนะ ให้มาที่ตรงขนนกตรงนี้นะให้จุดสตาร์ทนะ แล้วก็ขนนกตรงนี้แล้วก็พี่โล้นเนี่ยเขาก็จะยืนเชียร์อยู่ตรงนี้นะผมให้เรากด E นะเพื่อที่จะสร้างภาระให้กับตัวเรา <laughs> นะครับผมแล้วก็ให้เราลากไปข้างหน้านะครับอย่าง เข้ามาเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะลากได้ครั้งละ 1 อันนะ1อัน 1ขนนกนะ1ขนนกเห็นปะเป็นขนนกนะที่เราลากเนี่ยก็คือขนนกนะฮะพอเราได้energy มาแล้วนะครับ energy ก็คือตรงสายฟ้าตรงนี้นะพอเราลากขนนกได้ energy มาแล้วนะครับให้เรามาที่ตรงพวกยกน้ำหนักอะไรพวกนี้นะที่เขียนว่า work out เห็นปะ work out ให้เรากดตัว E นะมันก็จะอยู่ในการอยู่ในท่าเตรียมในการยกน้ำหนัก <coughs> นะให้เราคลิกไปนะเพื่อที่จะยกน้ำหนักเห็นปะคลิกเข้าไปแล้วก็ยกน้ำหนักนะพอยกน้ำหนักแล้วเนี่ยค่าความแข็งแกร่งค่า strength ตรงนี้นะฮะมันก็จะเพิ่มขึ้นนะพอเราแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับเราก็จะลากขนนกได้มากขึ้นนะครับอันนี้พี่ลากได้ 6 ชิ้นแล้วนะครับเพราะว่าพี่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะพอท่านี้นะครับพอเราลากไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่า energy ต่อครั้งเนี่ยมันน้อยนะครับผมเราก็เอา energy ตัวนี้นะฮะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงโดยการที่วิ่งมาที่วงสีเขียวๆแบบนี้นะเห็นปะวงเขียวๆเนี่ยเห็นปะ pet shop เนี่ยนะให้เข้าไปในวงเลยนะแล้วเราก็ทำการสุ่มนะครับโดยการกดตรง E ตัว E หรือใช้เมาส์คลิกนะฮะตรงนี้ฮะ roll pet นะให้เราคลิกไปเลยปึ๊กแบบนี้ปะเราก็จะได้กระดาษทิชชู่มา1ม้วนเอามาทำไมทิชชู่ล้วนๆนะครับผมก็กดมานี่เดี๋ยวพี่ขอกดจนเงินหมดหมดตัวแล้วหมดง่ายเหลือเกินนะฮะเราก็จะได้เพชรมาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผม <coughs> สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเขาก็จะช่วยบวก energy นะครับเวลาเรา ลากของไปถึงจุดหมายแล้วเนี่ยตรงจุดจากจุดสตาร์ทไปถึงจุด finish เนี่ยมันก็จะได้energy มากขึ้นนะครับเห็นปะมันก็จะได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราลากไปเรื่อยๆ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 นะครับผมเดี๋ยวพี่ขอลากทีละเยอะเลยแล้วกันนะทีละเยอะเป็ด3ตัวมันจะมีเสียงที่ไม่พึงประสงค์นะจากไอ้พวกที่มันลากส้วมนะไอ้เวรนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัว item ที่3ที่เราต้องลากนะครับพอเรากดไปแล้วเนี่ยเสียงแม่งดูเสียงมัน นะครับแล้วเราก็ลากไปเลยอันนี้พี่ยังลากไม่ไหวนะฮะลากไม่ไหวสำหรับส้วม3อันนะฮะแต่2อันเนี่ยพอลากได้อยู่นะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะช้า2อันนี้ก็ช้า1อันเนี่ยลากได้อยู่เห็นไหม1อันนี้ลากได้อยู่โอเคนะครับของแต่ละชิ้นนะครับก็จะให้ค่า energy ที่ต่างกันนะครับก็เริ่มจากอันง่ายที่อยู่ถ้ายืนอย่างนี้นะถ้ายืนอย่างนี้นะคือง่ายสุดมันจะอยู่ซ้ายนะครับแล้วก็อันยากเนี่ยจะอยู่ขวาเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มสักพักหนึ่งแล้วกันนะโอเคฟาร์มเป็ดนะมันก็จะได้ energy นะฟาร์มก็คือฟาร์ม energy ไปก่อนนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเราฟาร์มสักพักหนึ่งแล้วก็ไปยก weight ฟาร์มพักหนึ่งแล้วก็ไปยก weight เนี่ยมันจะได้ความค่าแข็งแกร่งที่มันต่อเนื่องนะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวพี่ไปยก weight เพิ่มเติมนะฮะเยสนะครับใครขี้เกียจคลิกก็นะฮะก็รู้กัน โอเคนะครับตอนนี้ค่าความแข็งแกร่งพี่อยู่ที่38นะครับเดี๋ยวลอง test กับตัวส้วมแล้วกันนะฮะว่าส้วม3อันเราจะยกได้ไอ้ส้วม เสียงแม่งเอ้ยเราจะลากได้กี่อันนะครับสำหรับส้วมนะอันนี้6อันไม่ไหวแล้วนะครับ5นี่พอได้5นี่พอได้นะ6ไหวว่ะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยอาจจะติดของเพื่อนนะครับมันก็เลยช้ามันก็เลยอืดๆนะครับนี่ส้วม6ชิ้นนะครับไหวเลยนะนี่เห็นปะส้วมก็จะให้energy เราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโอเควิธีฟาร์มก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือเก็บของแต่ละอันเนี่ยให้ครบไปเลยนะฮะเห็นปะมันก็จะอืดหน่อยไม่หน่อยอะเยอะว่ะโอเคนะแต่ไหวนะครับยังไปได้นะช้าหน่อยแต่ไปได้นะอาจจะละของเล็กๆไปสักทีละชิ้น2ชิ้นนะเราเอาขนนกออกไปบ้างนะครับมันก็จะทำให้เราลากได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นป่ะเราก็เก็บเงินได้มากขึ้นแล้ว เราก็มายก weight ต่อนะครับยก weight รอบนี้น่าจะเก็บได้หมดเนี่ยเห็นป่ะคอร์สมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะในการ ยก weight แต่ละครั้งนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เราก็มีค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่63นะครับอาจจะไปด่าน <laughs> ถัดไปได้แล้วนะครับก็จะมีตัวถังขยะเนี่ยขวางอยู่นะครับให้เรากด E นะครับเพื่อที่จะลากถังขยะออกมานะเบาเลยเห็นปะเบาเลยนะแล้วก็กดตัวตรงนี้นะเพื่อทิ้งไปนะครับเห็นปะเราก็จะสามารถมาที่ด่านถัดไปได้นะด่านถัดไปเนี่ยไอ้พวกของพวกอะไรเนี่ยมันก็จะหนักขึ้นนะมันก็จะหนักกว่าเดิมนะแล้วก็จะมีจุดที่เอาไว้สุ่มเพชรแบบใหม่นะครับแล้วก็ตัว workout แบบใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองลากอันที่เบาสุดของในนี้นะครับว่าเราไหวไหมเป็นแก้วนะเป็นแก้วนะใช่ไหมเป็นแก้วนะครับกดมา6นะฮะคือไหวเลยนะครับ strength เราเกินแล้วนะ strength เราเกินด่าน1มาเยอะแล้วนะครับก็พอมาถึงด่านที่2เนี่ยเราก็ยกไหวเลยนะครับเดี๋ยวลองมาลองกำลังกับตัวอันที่2นะอันที่2เป็นตัวลูก weight นะลูกตุ้มนะอันนี้ไม่ไหวแล้วนะเริ่มไม่ไหวแล้ว5ลูกก็ไม่ไหว4ลูกก็ไม่ไหว3ลูกไม่ไหว2ลูกก็ไม่ไหวได้ทีละลูกนะครับเราก็ต้องเก็บ strength เพิ่มนะครับจริงๆพอมาถึงด่านนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะลากแก้วได้ทีละ6แก้วนะ6ใบนะครับมันก็จะค่อนข้างได้น้อยนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราย้อนกลับไปฟาร์มที่ด่านแรกเนี่ยเรายกส้วมได้เรายกคืออุปกรณ์ทั้ง3อย่างอะล็อกส้วมเป็ดแล้วก็ตัว อันแรกอะขนนกอะได้หมดเลยนะอันนี้เราก็ยกได้แค่แก้วนะแก้ว5ฟองเอ้ยแก้ว5ใบนะก็ได้ไม่เท่าไหร่ใบหนึ่งได้อยู่ตกอยู่300ก็ถือว่าเยอะแหละก็ถือว่าเยอะแหละ นะโอเคนะก็คือการที่เราจะยกของหนักๆได้เราก็ต้อง weight ยก weight เพื่อเพิ่ม strength ของเรานะอันนี้เดี๋ยวพี่ยกไปเรื่อยๆนะ 4,000 3,000 นะผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะก็คือเราจำเป็นต้องสุ่มเพชรเพื่อที่จะเขาจะได้มาเพิ่มenergy ให้กับเราในการ ลากของแต่ละครั้งด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้อันนี้น่าจะลากลูกตุ้มไหวแล้วอ่ะลงมา6 6ไหวไหม6ไม่ไหวครับ5ไหวไหม5ไม่ไหวแล้ว4ก็ไม่ไหว3อ่ะ3ไหวนะครับ3ไหวแล้ว โอเคถ้าไป90เนี่ยน่าจะได้อีกลูกหนึ่งนะครับแล้วก็1เท่าไหร่100ก็น่าจะได้อีกลูกหนึ่งครับนะความแข็งแรงมันน่าจะเพิ่มขึ้นทีละ10 strength เนี่ย10 strength มันก็จะอาจจะได้ลูกหนึ่ง10 strength อาจจะได้ลูกหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะพอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนค่า strength ตรงนี้เนี่ยมันถึงหลักหมื่นนะครับมันก็จะมีปุ่มที่เรียกว่า rebirth ขึ้นมานะครับให้เรา rebirth นะเพื่อเพิ่มความสามารถให้เราเองนะอันเนี้ยอย่างของพี่เนี่ย rebirth ไปแล้ว1ครั้งนะครับผมเห็นปะ rebirth ไป1ครั้งมันก็จะเพิ่มให้เราเนี่ยเวลาเรา ย้อนกลับมาเล่นในด่านที่เก่าแล้วนะด่านเริ่มใหม่อะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะเพิ่มค่าอะไรอะ energy ให้เราเนี่ยครับ 10% ค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับต่อ1ครั้งมันก็ต้อง birth หลายครั้งเนาะเกมมันจะได้เข้าใจคนสร้างนะครับถ้าสมมุติว่ามันบวกเยอะไปเนี่ยยังไงเกมมันก็จะยิ่งจบเร็วนะครับผมอันนี้ก็คือ reward ของคนที่ rebirth ไปแล้วเยอะๆนะครับ reward ระดับหนึ่งนี่ก็คือrebirth ระดับหนึ่งนี่คือ53ครั้งเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างที่เยอะมากนะส่วนของพี่ rebirth ไป1ครั้ง my god ดูรูปร่างไอ้คนที่ rebirth เยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นผู้สร้างนะครับผมโอเคก็น่าจะประมาณนี้ในการอธิบายการเล่นเบื้องต้นนะครับก็ไม่มีอะไรมาก simulator ทั่วไปนะครับก็จะมีพวก game pass อะไรเงี้ยก็ไปดูเอานะมันจะเป็นพวกคูณ2 energy คูณ2ความเร็วแล้วก็คูณ2ในการอะไรทั้งหลายแหล่นะครับก็ไปดูเอานะโอเคเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอันนี้เป็นการแนะนำการเล่นเบื้องต้นหรือใครชอบเล่นยาวๆนะครับแนว simulator อะไรแบบนี้ก็แนะนำได้นะครับหรือชวนเล่นก็ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม bye bye